ช่วงฮิตติดใจนี้นะครับไม่ต้องป่วยก็ดูแลตัวเองได้เราจะมาเก็บตกสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันกับพี่พลอยนะครับผม วันนี้ขอต้อนรับคุณพลอยไพลินฤทธิ์สำแดงครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พลอย
โหแต่งตัวนี่ตามนามสกุลหรือเปล่าฮะ
สวัสดีค่ะ ทำไมคะ
เพราะแดงมากเลยสำแดง
ลิสำแดง
สำแดงมาก
มาก
แต่งเบามากวันนี้บอกแล้วว่าไม่ต้องเอาอะไรมาแบบแน่นๆ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าแน่นแน่นไปหมดแล้ว
โอ้โห วันนี้แน่นอกมากพี่พลอยแน่นอกมากแน่นอก
<laughs> แน่นอกแน่นอก
ยกไม่ออก
แน่นอก <chuckles>
อ่ะจริงจริงไหมครับที่บอกว่าไม่ต้องป่วยก็ดูแลตัวเองได้
ยกไม่ได้ยกไม่ได้
อ่า
จริงๆค่ะหมอกอฟจริงมากเลยเพราะว่าที่วันนี้บอกว่าทำไมไม่ต้องป่วยแล้วเราถึงดูแลตัวเองได้
ครับ
ครับ
วันนี้ถามง่ายๆถ้าเกิดให้คุณเลือกคุณจะเลือกป่วยแล้วค่อยดูแลตัวเองหรือจะดูแลตัวเองก่อนป่วย
อืม ดูแลตัวเองก่อน
วันนี้ถูกไหมวันนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเองก่อนป่วยค่ะ
ได้
ครับผม
แต่หลายๆคนคิดว่าสุขภาพของตัวเองแข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องตรวจสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพทางเพศ
อืม
อืม
สุขภาพร่างกายของคุณแต่วันนี้รู้ไหมคะว่าไอ้สุขภาพทางเพศเนี่ยคนส่วนใหญ่มีปัญหาแต่ไม่รู้ตัว
คือมันไม่มีสถานที่ตรวจโดยเฉพาะไม่ใช่ว่า
ถูก
อืม
ไปถึงแล้วตรงนี้โรงพยาบาลนี้แผนกนี้ตรวจสุขภาพทางเพศ
ถูกคือถ้าเข้าไปจะตรวจต้องบอกว่าเหมือนตรวจภายในก็คือผู้หญิงก็อายอ่ะ
อ่าเขินอ่ะอ่า
ผู้ชายมาตรวจภายในก็รู้เลยว่ามันต้องมีปัญหาแน่นอน
เหนียมอายเนาะ
อ่
<chuckles>
จะมาแบบตรวจเฉยๆก็ไม่ใช่คือแล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้ชายเขามาตรวจกันก็คือมีลูกยาก
า ครับ
ใช่
สเปิร์มอสุจิอะไรต่างๆไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยต้องมาหาคุณ
ไม่แข็งแรงครับ
แล้วรู้ไหมครับพอไปนี่ไปแผนกไหนไปแผนกสูตินรีเวช
หมอ ให้แม่ไหนคะ โอ้แล้วผู้หญิงต้องตรวจป่ะ
พอผู้ชายเดินทางไปเพื่อจะตรวจเรื่องของปริมาณของน้ำเชื้อต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มอายอีก
เออ อายอีก
อืม
ไปปรึกษามันคู่อีก
เพราะว่า เพราะต้องเปิด
อืม
ปุ๊บเอาตายแล้วแค่เมียก็ด่าว่าเล็กแล้วให้เปิดอีกว่าตายแล้วมีปัญหาแต่วันนี้ถ้าไม่อยากโดนด่าถ้าไม่อยากโดนว่าถ้าไม่อยากโดนแซวแล้วไม่อยากอาย
ครับ ครับผม
วันนี้นะคะ X Back for Tis ตอบโจทย์ให้กับทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายและที่สำคัญวันนี้เราไม่ได้จำกัดด้วยว่าต้องอายุเท่าไหร่ต้องมี
ครับ
อืม
ปัญหาแล้วค่อยกินเพราะวันนี้อย่างที่บอกค่ะเพศของคุณถ้ามาแล้วแต่ว่าสุขภาพของคุณแย่ก็ไม่
ครับ
อืม
work เหมือนกัน
ครับ
วันนี้นะคะพลอยบอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้จัก X Back for Tis ในเรื่องของสุขภาพสุขภาพผู้ชาย
ครับ
ครับ
แต่วันนี้ที่พลอยมาพลอยต้องบอกว่าพลอยมาในฐานะของกระบอกเสียงคุณผู้หญิง
ผู้หญิงอืม
วันนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าหลายๆคนเห็นหน้าของพลอยเนี่ยก็ต้องบอกว่าโผล่มาอีกแล้วอีนี่อะไรอย่างเงี้ยโผล่มาอีกแล้วทำไมไปนู่นไปนี่ไปนั่นพลอยกล้าพูดว่าวันนี้พลอยเคยทำหรือเคยทดสอบ product หลายๆตัวที่บอกว่าช่วยทางเพศและช่วยทางสุขภาพแต่ว่าสิ่งที่มันการันตีได้ที่
ครับ
X Back for Tis แตกต่างคือข้อแรกคือ
ครับ
X Back for Tis มีอย.
ที่เป็นอย.แท้
อืม
ย้ำว่าเป็นอย.แท้เพราะถ้าเป็นที่อื่นเชื่อไหมว่าจะเจออย.เหมือนกันแต่ถ้านำไปตรวจองค์การอาหารและยา
อ่าครับ
จะไม่เจอเลขทะเบียนเลขแจ้งจด
แสดงว่าเราสามารถเอาเลขอย.ของ x-back เนี่ยไป
โทร
ค่ะ
เช็คได้เลย
ถามได้เลยอืม
ไปเช็คได้เลยเพราะวันนี้เราถูกอย.
อืม
100% ถูกกฎหมายแล้วที่สำคัญนำเข้าจากประเทศฟินแลนด์
ครับ
อืม
ซึ่งเชื่อไหมว่าคะว่าคุณผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องดูแลตัวเอง
ครับ
คิดว่าถ้าปัญหาเรื่องของเพศอะพูดกันง่ายๆถ้าปัญหาเรื่องเพศต้องให้ผู้ชาย
ครับ
อ่า
ทำไมฉันต้องดูแลตัวเองฉันเป็นผู้หญิงฉันว่าฉันฟิตฉันแน่นฉัน firm
อืม
แต่เชื่อไหมว่าเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนของคุณเริ่มหมดค่ะ
ครับผม
ฮอร์โมนคุณหมดเมื่อไหร่ความหย่อนความยานความย้วยและความยืดมันจะมาทันทีความกว้างก็ตามมาด้วย
อืม
ความกว้างในที่นี้คือความไม่กระชับของช่องคลอดความไม่มีเขาเรียกว่าน้ำหรือสารคัดหลั่ง
ครับผม
สารคัดหลั่งแห้งเผือกหรือว่าน้ำหล่อลื่นของคุณผู้หญิงเนี่ยแห้งกร้านเหมือน
อืม
อืม
ช่วงฤดูฝนฝนไม่ตก
โอ้
มองอะไรไม่เห็นอันนี้จริงๆแห้งเหี่ยวจริงๆแต่วันนี้
แห้งเหี่ยวเลย
x-back for Tip พลอยจะบอกนะคะว่าถามว่าแล้ว x-back for Tip มีข้อเสียไหมถ้ากินคู่กับแอลกอฮอล์หรือเผลอกินแอลกอฮอล์แล้วกลับบ้านไป
อ่าอ่าอ่า
อา
ยังอยากจะดูแลตัวเองจะกินได้ไหมวันนี้พลอยก็บอกเลยว่าเมามาก็กิน x-back for Tip ได้
โอ้บางคนเขาบอกว่า
อืม
x-back เนี่ยนะครับเขาไม่กล้ารับประทานเขากลัวว่าจะไปเหมือนยากระตุ้นทางเพศ
พวกไวอากราอะไร
เหมือนไวอากรา
ที่กระตุ้นเสร็จแล้วเนี่ยแข็งค้าง
อย่างงี้ แข่งค้างไป 2วันเลย
ไม่ค่ะ ไม่จริงบอกก็ไม่จริงบอกเพราะพลอยเคยทดสอบกับเพื่อน
ครับ เพื่อนผู้ชายนะ
เอาละ เพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้ชาย
อาเพื่อนผู้ชาย
ครับ
ที่ไม่ใช่แฟนเรา
อ่า
พี่มิกกี้เปล่าเนี่ยเออ
บอกก่อน <laughs> พี่มิกกี้
เออ
พี่มิกกี้เล่าให้ฟังล่าสุดวัน
อ่า
อา
นี้เพิ่งแยกกันก่อนจากพี่มิกกี้บอกว่า
แยกทาง
ตอนแรกพี่รู้ป่ะพี่เขาบอกพี่บอกว่าให้ลอง x-back
ครับ
ครับ
พี่ไม่เชื่อแต่พอพี่กินไป2เม็ดแรกชี้หน้าพี่ตลอดพอพี่มีความรู้สึกชี้ในที่นี้นะคะไม่ใช่หมายถึงแบบว่ากินปุ๊บแล้วแข็งเลย
ครับ อ่า
อา
กินปุ๊บแล้วโดดเลยแต่ว่าพอเราแค่มโนจินตนาการมีผู้หญิงหุ่น
มีสิ่งกระตุ้น
XX มา
อ่าอ่า
แข็งเลยพ
โอู
ดอย่างนี้เล้ยพี่โอ้โหพี่ตายละพี่ไม่คิดว่ามันจะแบบว่าต่อ feedback มันจะดีเร็วขนาดนี้แต่วันนี้พลอยจะบอกนะคะว่าแล้วถ้าผู้หญิงอะช่วยเรื่องอะไรบ้างผู้หญิงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นตอน
อาครับผม
ครับ
สาวๆเนี่ยตอนเป็นเด็กก็ไม่มีหน้าอกไม่มีบั้นท้ายไม่มีทรวดทรงไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนต่างๆไม่มี
ครับผม ไม่มีเชฟเลยเออ อา
แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกว่าหน้าอกของคุณเริ่มยื่นออกมาบั้นท้ายเริ่มเป็นสะโพกเป็นที่วางแก้วเริ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้น
ครับผม
เริ่มดึงดูดผู้ชายมีกลิ่นสาบสาวเข้ามาเมื่อไหร่เป็นไง
โอ้โฮน่ากลัว
กลิ่นสาบสาวเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยบอกไว้เลยนะคะแสดงว่าฮอร์โมนของคุณเริ่มมา
ครับ
ครับ
ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณโชคดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีฮอร์โมนในปริมาณที่ร่างกายต้องการ
อืม
ผู้หญิงบางคนค่ะฮอร์โมนเพศน้อยผลที่ต่อมาคือเมื่อคุณแต่งงานหรือเมื่อคุณจะมีเพศสัมพันธ์
อืม
ครับ
เวลาที่มีเนี่ยอย่างที่พาบอกว่าสารคัดหลั่งหรือน้ำหล่อลื่นน่ะมันจะไม่ออกมาเยอะ
ครับผม
มันก็จะแสบ
อืม
มันจะแสบมันจะฉีกมันจะขาดมันจะมีเลือดออกมาพูดง่ายๆบางคนเห็นภาพดิตากล้องบอก
โอ้
เห็นภาพเลย
บางคนพลอยจะบอกว่าบางคนอ่ะ โอ้ยมีเลือด virgin
ไม่
ไม่ใช่เลย
virgin 15 รอบแล้วคุณก็ยัง virgin อยู่
Virgin อยู่
ให้สังเกตดีๆว่ามันมีสารคัดหลั่งเปล่าคือบางคนอ่ะผู้หญิงหลายคนอ่ะพลอยเชื่อว่ามีความต้องการ
เออเออ ครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อมีความต้องการทำไมมันถึงไม่มีสารหล่อลื่นหรือสารคัดหลั่งออกมาเพราะเนื่องจากว่าฮอร์โมนมันน้อย
อื ม
และที่สำคัญเมื่อฮอร์โมนมันน้อยเนี่ยเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะทำให้เราเจ็บให้เราแสบและทำให้ครั้งต่อไปเราเริ่มไม่อยากจะมีอะไรกับคุณผู้ชาย
โอ
อืมค้วามสุขก็ลดลงแล้วเนาะ
ต่อยถูกต่อยคุณผู้ชายมีความสุขมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่แล้วประเด็นสำคัญเดี๋ยวพลอยจะให้ดูรูปคุณสุภาพสตรีหลายๆคน วันนี้สังเกตรูปแค่ง่าย
ครับผม
มดลูกครับ
ๆมดลูกของคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะสังเกตไหมอย่างเช่นถ้าสารคัดหลั่งผ่านไปเนาะคนที่ไม่มีฮอร์โมนที่เยอะๆเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเนี่ยคุณจะมีอาการคือเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ปุ๊บจะไม่ลื่นจะสอดใส่
ครับ
อืม
เข้าไปยากโอเคนะ
บริเวณนี้ครับบริเวณ
ครับผม
บริเวณนี้
ช่องคลอดนี้นะครับ
ปากช่องคลอดนะ
ใช่ค่ะหมอก๊อฟ
ตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีสารหล่อลื่นเลยมันจะแสบครับแล้วเนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยมันจะถลอกออก
มันจะแสบ
อืม
ถูก
นะครับ
แล้วเวลาคุณปัสสาวะคุณก็จะเจ็บคุณก็จะแสบเห็นภาพไหม
ครับผม
แต่วันนี้อีกอย่างหนึ่งถ้าคนบอกว่าฮอร์โมนเยอะแต่ประจำเดือนฉันมาไม่ปกติทำให้ผิวพรรณฉันมีปัญหาพอเริ่มหมดวัยทองเริ่มเข้าสู่วัย
อา
อืม
ทองปัญหาต่างๆพอจะบอกว่าคนที่มีอาการเช่นปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติปกติแล้วเนี่ยฮอร์โมนต่างๆเอสโตรเจนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้เกิดผนังพังผืดขึ้นเพื่อรองรับมดลูกหรือไข่ที่กำลังจะเกิดอสุจิผู้ชายเข้ามาแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกปวดท้อง
ครับ
ปกติรังไข่มันต้องตกสลับกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
มันจะตกแค่ข้างเดียวส่วนใหญ่แล้วเกือบ 100% ตกแค่ข้างเดียวแล้วจะมีการสะสมทำให้
อืม
อืม
บริเวณรังไข่ตรงนี้มันสะสมของเสียแล้วมันก็ย้อยลงมา
อืม
อืม
สังเกตดีๆถ้าผู้หญิงจะดูว่าแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเขาเรียกว่ามดลูก
เออ
หย่อน
ปีกมดลูกของฉันมันหย่อนมันยานมันคล้อย
ครับผม
ครับ
ง่ายๆค่ะเวลาที่คุณมีเพศสัมพันธ์ก็จะเจ็บไม่มีเลือดแต่เจ็บแสดงว่ามันหย่อนยานบางคน
อืม
อืม
ที่คลอดลูกแล้วไม่ได้มีการอยู่ไฟการอยู่ไฟคือทำให้มดลูกกับมันขึ้นไปอยู่ที่เดิมแล้วมันกระชับ
ครับ
ครับผม
ขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีการอยู่ไฟเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามดลูกของคุณหย่อนคล้อยอีกอันนึงนะคนที่ชอบทำแท้ง
อืม
ปัญหาเรื่องของการทำแท้งขูดผนังมดลูกต่างๆพวกนี้
ครับ
ทำให้สุขภาพของคุณมดลูกของคุณปัญหาในการที่จะมีลูกยากขึ้น
คือผนังมันไม่พร้อมที่จะฝังตัว
ถูกต้องค่ะแล้วรังไข่ต่างๆเนี่ยพอมันไม่พร้อมฝังตัวปุ๊บโปรเจสเตอโรนที่จะทำหน้าที่ในการที่จะทำให้มันออกมาได้กลายเป็นบุตรเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าลอกออกตกกลาย
ครับ
อืม
เป็นประจำเดือนแต่วันนี้เนี่ยที่คุณปวดท้องสังเกตหน้าท้องของพลอยที่แบนราบจนเกินไปแปลว่าสามเหลี่ยมทองคำหรือปีกมดลูกของคุณอ่ะมันไม่ได้เป็นรูปเป็นทรงตามมาตรฐาน
อืม โอ้
อืม
ที่เขาควรจะเป็นผู้หญิงที่รักษาสุขภาพแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่บอกตกขาว
ครับ
มีกลิ่นออกมาเหลืองออกมาเขียวตอนนี้
อืม
พลอยบอกพลอยจะพูดก็น่าเกลียดแต่พูดเถอะว่าพลอยเคยเป็น
ครับผมผู้หญิงทุกคนเคยเป็นพี่
อืม
เคยเป็นขนาดว่าแบบออกมาเป็นก้อนสีขาวๆอ่ะ
บอย อืม
ออกมาเป็นก้อนเหมือนแบบมันขี้มูกอ่ะ <laughs> คือแบบมันออกมาเยอะ
เออ
แป้งเปียกเลยเนาะอืม
มาก แป้งเปียกแต่นี้พอเคยเป็นตกขาวแต่เพื่อนที่พลอยเจอคือเป็นเยอะมากเป็นขนาดที่แล้วพอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายทำให้ผู้ชายติดไปด้วย
มีโรคติดต่อได้ด้วยนะครับ
อ๋อใช่
ถูกค่ะมีโรคติดต่อไปด้วยแต่วันนี้ทำไม x-back for Teeth พูดมาขนาดนี้ x-back for Teeth ช่วยยังไงเพราะ
ครับผม
อืม
อย่างที่ถ้าบางคนทราบอยู่แล้วเห็นในโฆษณาต่างๆจะรู้ว่า x-back for Teeth เนี่ยมีส่วนประกอบที่เป็นสมุนไพร
ครับ
แล้วปลอดล้วนๆเลยสารเคมีตับไตไม่ทำงานหนักแล้วไม่ได้ส่งผลเท่ากับไวอากรา
ครับ
อืม
อืม
เขาเรียกคุณสมบัตินะเท่ากันแต่ว่าข้างเคียงอย่างเช่นกินแล้วจะปวดหัวไหม กินแล้วใจจะสั่นไหม
อืม
กินแล้วมันจะแข็งตลอดชีวิตเลยไหม
ครับ
ไม่เป็นเด็ดขาด เพราะวันนี้ค่ะส่วนประกอบของเขาอย่างเช่น L-arginine
ครับผม
อืม
L-arginine เราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือด
ใช
อื่ม
คุณผู้ชายบอกว่านกเขาเนี่ยนอกจากจะไม่ขันไม่แข็งอ่อนแรงแล้วยังอ่อนตัวอีกต่างหาก
เออ
วันนี้เนี่ยพลอยบอกเลยนะ
อืม
ใครที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ย x-back for Tit ตอบโจทย์ถูกต้องที่สุด
ใช่
เขาจะมีตัว L-arginine ที่ช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือด
แล้วก็รับออกซิเจนได้มากขึ้นนะครับเพิ่มเรื่องของความเป็นหนุ่มเป็นสาวต้านอนุมูลอิสระนอกจากนี้
อืม เออ
ถูก
ยังมีพวกโสมต่างๆช่วย
ถูกค่ะ
โสมเกาหลีโสมไซบีเรีย
ในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ถูก
ใช่ระบบทางเดินหายใจดีขึ้น
มีวิตามินด้วยวิตามิน B3 B6
ใช่แสดงว่าแอบกินกันมาก่อน
เขาสรรพคุณ
<laughs> แสดงว่าแอบ
<laughs>
ดีมาก
กินแล้วก็เลยทราบถูกค่ะ
อา
เพราะว่าส่วนประกอบเหล่านี้จริงๆพอบอกเลยว่ามีประมาณ 10 ชนิด
ครับ
ครับผม
แล้ว 10 ชนิดในที่นี้เนี่ยน้อยมากที่จะอยู่ในเมืองไทย วันนี้เรานำเข้าจากประเทศฟินแลนด์แล้วเราการันตีว่าถ้าคุณรับประทานแล้วคุณไม่เห็นผล เรายินดีคืนเงิน แต่ถ้าคุณจะรับประทานให้เห็นผลพลอยแนะนำค่ะ 3 วันแรกรับ
ครับ
ทานไงครับ
ประทานเลย 2 เม็ด
อืม
2 แคปซูลนะคะ รับประทาน 2 แคปซูล 1 แผง 1 กล่องเนี่ยก็จะมี 10 เม็ด
ครับผม
รับประทานนะคะ 2 แคปซูล ซ้ายขวาไปเลยพอคุณรับประทานไปรับประทานติดกัน
ครับ
3 วันแรกช่วงที่ท้องว่างก็คือก่อนนอน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นค่ะ รับประทานต่อเนื่องก่อนนอนวันละ 1 แคปซูลเท่านั้น
อืม
พลอยการันตีว่าแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าแบบปฏิบัติภารกิจที่มันเฉพาะกิจอย่างเช่นถ้าไปฮันนีมูนอะ
อา
ครับผม
อาๆ
จะไปฮันนีมูนเกิดตี 3สะกิดมาลูกไม่ตื่นทำยังไง
อา
รู้ตัวไว้ก่อนเลยกินให้ก่อนนอนพลอยแนะนำกินแบบนี้แหละค่ะปกติถูกแล้วเพราะตัวนี้จะช่วยรักษาระดับมาตรฐาน
อืม อืม
ของฮอร์โมนคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง
อืม
ให้มันใหญ่ให้มันแข็งคงที่เมื่อเรามีความต้องการ
อ๋อ
ครับผม
แล้วเมื่อคุณต้องการจะใช้งานเขาเมื่อไหร่ รับประทานไปเลย 2 เม็ด
อืม
อัดไป 2 เม็ดแล้วหลังจากนั้นลองทิ้งไว้สักพักถ้าคนที่ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะพลอยบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็เห็นผล
เห็นผลเร็วมาก
คือจะบอกได้เลยว่าคนที่สุขภาพมีปัญหา
ดี
ถูก
ก็ตามหรือคนที่สุขภาพดีก็ตามรับ
ดีอะ
ค่ะ
ประทานได้หมดเลย
ครับ
รับประทานได้หมดค่ะแล้วพลอยการันตีว่าถ้าคุณรับประทานไปแล้วเห็นผลแน่นอนรับประทานตลอดชีวิตเป็นอะไรไหมกล้าบอกเลยว่ามันจะเป็นกับคนข้างกายคุณเท่านั้น
โอ้
นอนให้ถูกอย่านอนกับผู้ชายนอนกับผู้ชายข้างกายคุณก็มีปัญหา
อืม
มีปัญหาอีก
ใครอยู่ใกล้นี่สะกิดหมดแน่นอน
ถูกอยู่ใกล้สะกิดหมดแต่งี้ตื่นไม่เอาแต่งี้ตื่นไม่เอาแล้วพลอยจะบอกนะคะว่าแล้ว
ไม่ได้ ตื่นหมด อา
อย่างสาวประเภท2
ครับ
อา
หรือกระทงกระเทยพูดง่ายๆเกย์เก้งกวางต่างๆกินได้ไหมพลอยบอกนะว่ากินได้ทุกเพศ
ผม เออ
อาๆ
ทุกวัยวันนี้เขาตอบโจทย์มาให้ทุกคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองวันนี้ฟื้นฟูได้ซ่อมแซมได้เสริมสร้างและบำรุง
บำรุง
โอ้ครบ
สุขภาพของคุณ
ด้วย
4ขั้นตอนเลย
ได้ครบถ้วน
ถ้าอยากได้สิ่งดีๆอย่างนี้โปรโมชัน
ดีขนาดนี้เออ
โปรโมชั่นวันนี้จัดมาให้เต็มๆ
อา
ครับผม
เฉพาะรายการฮิตติดหมอเท่านั้นไปที่อื่นไม่ให้นะ
นั่นแหละ
ครับผม
นะ
จริงๆพูดง่ายๆ
เป็น
<chuckles>
วันนี้ค่ะ3สายแรกก่อนไม่
ไงบ้าง
ครับ
ว่าจะโทรเข้าไปสั่งเป็นแผงสั่งเป็นกล่องวันนี้3สายแรกเราให้หม้อหุงข้าว
หนึ่งใบ
ยิ่งคู่ไหนที่แต่งงานกันไปใหม่ๆนะ เชื่อดิว่าเช้าๆผู้ชายเพลียออกไปกินข้าวนอกบ้านไม่ได้หรอกเอาข้าวไปหุงให้เขากิน
<chuckles>
นะจริงๆต้องแถมข้าวสารด้วยนะอย่างนั้นนะ
จริงๆแถมข้าวสารเดี๋ยวอีกหน่อยจะแถมข้าวสาร
เออ
ข้าวสาร
พร้อมหม้อหุงข้าววันนี้โปรโมชั่น1แผงนะคะ
อา
ครับ
มี10เม็ด
ครับผม
3สายแรกค่ะแผง1แผง900บาทแต่ถ้าซื้อนะคะ3แผง
ครับผม
2,500 บาท
500 บาท
อืม
วันนี้3สายแรกเรามอบให้ไปเลยสำหรับหม้อหุงข้าว สายละหม้อ
พี่
3
โอ้
พลอยย้ำเบอร์หน่อยครับเออ
สายแรกแล้วหม้อเนี่ยจะบอกหม้อ
หม้อ
เนี่ยไม่ได้หม้อเท่านี้กิน2คนเผื่อลูกด้วย
อา อา
หม้อใหญ่มาก
หม้อใหญ่มาก
เลี้ยงกันได้ทั้งอำเภอนะ
หม้อใหญ่มากถูกเลี้ยงได้ค่ะโปรโมชั่นวันนี้โทรมานะถ้าอยากจะดูแลตัวเองวันนี้เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอแล้ววันนี้ไม่จำกัดสายแต่ใครอยากได้หม้อหุงข้าวโทรไปตอนนี้เลย
ครับผม 3 สายแรกเท่านั้น
3สายแรกเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเบอร์ให้นะคะเบอร์นี้เลย 0806102322 ค่ะ 0863425816 X-Back for Teeth ตอบโจทย์ทั้งสุขภาพและสุขเพศแน่นอน
รับรองเลยนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพที่ดีต่อทุกคนทุกเพศนะครับที่ทั้งมีปัญหาและไม่มีปัญหาสุขภาพหรือสุขเพศเลยนะครับเพื่อบำรุงฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้าง
ค่ะ ทุกเพศค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
อา
แน่นอน
ค่ะผิวพรรณของคุณผู้หญิงนะวิตามิน B3 B6 ถ้าเป็นตัวอื่นพลอยก็บอกเลยว่าไม่มีแต่วันนี้ X-Back for Teeth ช่วยบำรุงผิวด้วย
อ่า
ผิวที่หยาบกร้านจับหน้าจับมือจับอะไรเหมือนกันไปหมดด้านกันไปหมด
เออ
วันนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย
ผมด้วยใช่ไหม
โรคถูกผมไม่ร่วงแล้วที่สำคัญโรคจะไม่ดึงดูดหน้าอกคุณไปถึงพื้นแน่นอน
ครับผม
โอ้โห
แรงดึงดูดของโลกก็
ขนาดนั้นนะดู
มันดูดหนัก
ต้านทาน
ตัวอย่างจาก
มาก
ได้
นางแบบเราได้
จะถึงคอแล้ว
<laughs> นะครับช่วงนี้นะครับเราพักสิ่งดีๆไว้สักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงฮิตส่งท้ายนะครับพี่พลอยยังอยู่
ค่ะ
ยังอยู่กับ
กับเราครับ
ค่ะ
เรา
เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องสมุนไพรกันต่อนะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ผม
X-Back Fortis ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม จัดจำหน่ายโดยบริษัท Erotic Life จำกัด